สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกิจกรรมใหม่นะครับ อันนี้ก็สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย 16 นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเราล็อกอินนะครับผมครบ 7 วัน มันก็จะเป็นของรางวัลตรงซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากได้รับเพิ่มก็ต้องเติมขวามือเนาะ ส่วนกล่องข้างล่างนี้นะครับผมจะเป็นการเติมเงินเพื่อที่จะรับของรางวัลเพิ่มเติมครับ จะมี 5.99 เหรียญแล้วก็ 21.99 นะครับ ก็จะได้พวกแบบไอเทมเอาไปแลกพวกอาวุธที่เป็นแบบอาวุธเทพหรือว่าตัวละครนะครับผมจะมีอยู่ในอีเวนต์นี่เองเนาะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาไล่ดูนะครับผมว่าแต่ละอันมันมีอะไรที่แบบอัปเดตเข้ามาใหม่บ้าง อันนี้ก็เป็นกล่องพวกเติมเงินนะครับผมซึ่งคุ้มค่าอยู่นะ ที่เป็น Happy Day คูณ2เนี่ยครับดูมันจะให้กล่องมา 2 กล่อง เราสามารถที่จะสุ่มหาไอเทมที่แบบเอาไปไว้แลกเอาอาวุธเทพได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราสุ่มออกเป็นอันนี้แค่ 2 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อันนี้ก็เผื่อมีลุ้นแต่ผมคาดว่าน่าจะไม่รอด 100อ่ะ แต่ก็เป็นแพ็คที่แบบน่าจะน่าเติมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ายังได้กล่องอันนี้อีก 3 กล่องเลยนะครับผมก็คุ้มค่า ตอนนี้เหมือนสังเกตดีๆมันจะเอาแบบแพ็คที่เป็น 29 บาทออกมายั่วเราแบบโอ้โหเหมือนมันจะขายกินแค่ 29 บาทนะ คือ 29 บาทมันได้เยอะไง มันเอามาขาย 10 แพ็คก็แบบหลายคนเลยนะที่ 1 วันเติมทั้ง 10 แพ็คเลย มันก็ตกเป็นเงินตั้ง 290 บาทนะครับ อันนี้ก็แบบเหมือนจะกินแบบเยอะเลย ส่วนอันอื่นก็ไม่น่าจะสนใจสักเท่าไหร่ ผมก็ขอข้ามไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ดีอยู่นะ ได้ 10 ล้าน 10 ล้านไอหินไอ EXP นะครับผม แล้วก็ได้ 5 ล้านที่เป็นเงิน แล้วก็ได้กล่องสุ่มอะไรต่างๆ อีก ก็มาเริ่มที่ร้านค้าที่เป็นกล่องนะครับ อันนี้ 1,500 มันให้เรามาแค่ 5 กล่องนะครับ 5 กล่องนี้ก็จะมีตั้งแต่ 100 ถึง 2,000 นะครับ จะมีแก้วเบียร์ที่ใช้แลกในร้านค้านะครับ จะเป็นเพชร แล้วก็ผงน้ำยาที่ได้รับจากการสุ่มตัวละคร แล้วก็ไอผงฮีโร่นี้นะครับผม แต้มฮีโร่นี้ได้รับจากการย่อย แล้วก็จะมีร้านค้ามาให้แลกในตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดแค่ 5 กล่องให้ทุกคนดูนะครับผม อันนี้มันก็เกลือมากๆแหละ จริงๆก็ไม่อยากให้แนะนำแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีแบบแต้มต่างๆ หรือไม่รู้ว่าจะเอาเพชรไปซื้ออะไรแล้วก็จัดเลยก็ได้นะครับ ส่วนของอันอื่นก็ไม่น่าจะสนใจสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ 5 ดาว 500 เพชร ก็มองดูก็ยังถือว่าแพงอยู่นะครับผม 5 ดาว 1 ตัว เราเสียตั้ง 500 เพชรเลย ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่า 5 ดาวอ่ะ เรา 500 เพชรเราไปแลกได้แต้มแค่ 200 260อ่ะ ถ้าเราซื้อ 10,000 เราจะได้แต้มฮีโร่ไอแต้มร้านค้านี้กลับมา 5,000 นะครับผม 10,000 เพชร เราได้กลับมา 5,000 แต้ม 5,000 แต้ม เราเอามาแลกอะไรได้บ้าง เอามาแลกพวก ถ้าเอามาแลกอันนี้เราได้ 5 ตัวเลยนี่หว่า 5,000 แต้ม 10,000 เพชร เฮ้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ 10,000 เพชร ถ้าใครจะใช้เพชร ไม่รู้ว่าจะเอาเพชรไปซื้ออะไรนะครับผม ซื้อแต้มฮีโร่เมื่อกี้ก็ได้ เพราะว่า 10,000 เพชรอ่ะ มันก็ได้ตั้ง 5,000 แต้มเลย 5,000 แต้มเราได้ 6 ดาว 5 ตัว คิดกลับกันได้ 6 ดาว 5 ตัวสำหรับเงิน 10,000 เพชรก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะ เพราะว่ามันมีกิจกรรมที่เป็นแบบกิจกรรมใช้เพชรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าใช้แค่ 18,000 ก็พอนะ เพื่อที่จะเก็บสะสมถังนะครับผม แล้วก็ได้ตัวละครแครอทด้วย ยังคงเป็นตัวหลักนะครับ หรือจะเอา 30,000 ก็ได้ เพราะว่ามันได้ตั้ง 30 ถัง ประมาณนี้สำหรับกิจใช้เพชรส่วนข้างล่างสูงสุดอยู่ที่ 203,000 203,000 ได้เป็นไอเทมปล่อย skill รอบแรกก็ยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะเป็นตัวละครใหม่เข้าแล้วนะครับส่วนสุ่มถังนี้ผมมองว่ามันได้เยอะมากเลยนะมันได้ของที่เอาไว้แลกไอตัวของร้านค้าน่ะมันให้เรามาตั้ง16อันเลยนะครับผมเนี่ย คือแบบ150ครั้งได้16เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็สมมติถ้ามีตัวละครใหม่เข้าอ่ะตรงที่150ครั้งอ่ะมันจะได้เป็นตัวละครใหม่แต่ว่ากลับกันอันเนี้ยมันให้เรามา100เศษแพ็คเขียวแล้วก็50เศษแพ็คส้มนะครับก็มองเป็นแบบอีกช่องทางหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับคนที่แบบอยากได้อยากดองพวกแพ็คเพราะว่ามันจะได้เป็นอาวุธเทพด้วยนะครับเหมือนเขาเอาจงใจมาให้เราสุ่มเพื่อที่จะแบบให้ถังเหลือน้อยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าตัวละครใหม่เข้าเราจะได้เติมเพื่อหาถังเพื่อที่จะรับตัวใหม่ประมาณนี้แต่ถ้ามองดูรวมๆอ่ะมันให้เยอะนะครับผมให้เยอะจริงๆทั้งให้แพ็คเขียวแล้วก็ทั้งให้ไอเทมที่ไว้แลกของรางวัลนะครับส่วนสุ่มโดยใช้แก้วสุ่มโดยใช้แก้วนี้มันให้มาเท่าไหร่วะ2 4 6ให้มาแค่10แต่ว่าให้แพ็คเขียวมาอย่างเยอะอีกแล้วครับผมก็สุดๆเลยนะก็สำหรับใครที่ไม่อยากสุ่มใช้ถังก็เอาแก้วมาสุ่มก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวใหม่เข้าอ่ะ400ครั้งก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวใหม่อีกเหมือนเดิมครับแต่ก็อย่างว่าแพ็คเขียว100แพ็คนี้ก็มีโอกาสได้รับตัวละครใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับถ้าตัวมันเข้านะ แต่ว่าเราได้อาวุธไงใครที่ยังไม่มีอาวุธผมก็แนะนำให้เล่นเลยก็ได้นะครับหรือว่าแบบอยากได้ตัวละครก็จัดรอตัวละครไปเลยก็ได้จริงๆถ้ามีแค่ตัวอาวุธเราไม่โหดแล้วก็เล่นยากเหมือนเดิม ส่วนร้านที่หมุน2 4 6 8 10ที่หมุนได้มาแค่10นะครับผม400รอบได้ candy มา10อันเลยโหยได้น้อยสุดอันนี้ได้เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อนี่ก็10นี่หว่า10 10อันที่หมุนโดยใช้ถังได้16โหเยอะจัด อันนี้ก็เป็นแบบสะสม VP นะครับไม่ว่าจะทำภารกิจรายวันหรือว่าเติมเงินก็ได้รับ ร้านไดมอนด์ ร้านค้าเพชรอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับผมก็ซื้อเหมือนเดิมครับซื้อให้หมดเลยที่หมุนหรือใครอยากเสี่ยงดวงต่อครับ5กล่อง 1,000 เพชรจริงๆมาซื้อกล่องนี้ก็ได้นะ5กล่อง 1,000 แต่ว่าเพชรสูงสุดมันอยู่แค่ 1,000 เพชรนี่หว่าแต่เราจะได้พวกร้านค้าอะไรต่างๆไงอันนี้ก็ซื้อที่หมุนก็ได้เพื่อที่เราจะใช้เพชรสัก 18,000 ก็ได้ครับเพราะว่ากิจเมื่อกี้เราได้เพชรมาเยอะ มาอันนี้ก็แลก6ดาวครับก็ดีขึ้นมาหน่อยใช้5ดาว3ตัวครับผมเอาไปแลกได้เป็น6ดาวมา1ตัวก็โหดีนะมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น5ดาวของสายมันนะครับบวกกับต้องมี candy 10ชิ้นด้วยนะครับผมสายพิเศษล่ะ 5,000 เพชรแต่ว่าได้อมยิ้มมา5ด้วยนี่หว่า 5,000 เพชร 5,000 เพชรของมันขายอมยิ้มเปล่าวะ มันขายอมยิ้มปะเนี่ย ปกติเราให้ปกติก็ได้อมยิ้มมา5นี่หว่าเฮ้ย อะไรครับเนี่ยถ้างั้นเราก็เฮ้ยอ๋อนี้ได้ปกติ อันนี้ได้ปกติโหมีอันนี้อันเดียวที่ได้มา5แลกเลยดิครับ แลกเลยดีครับโหผมไม่มี5ดาวปกติว่ะ5ดาวปกติแล้วก็4ดาว3ตัวผมไปเปิดแลกเลยอะครับของดีอย่างนี้เราก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับ5ดาวปกติ แล้วก็4ดาว โหได้อมยิ้มมา5เลยนะ จัดไปเลยอะครับเพื่อที่จะได้แบบ อาวุธเทพๆเร็วๆหน่อย คาดว่าสัปดาห์นี้ผมก็นะผมว่าผมจะเอา1ชิ้นอยู่นะอาวุธเทพเพราะว่าจะเอามาใส่ให้กับตัวของแครอทนะครับจะได้ยืนแท้งนานๆหน่อย ไหนล่ะเปิดมาเมื่อกี้มันไม่มีกองสายให้เราอ่ะผมเปิดมาได้ก็แบบโอ้โหมั่วซั่วไปหมด นี่แค่นี้ผมก็ได้ candy มาแล้ว5อันนะครับผมโหอย่างคุ้มเลยนะ อย่างคุ้มอันนี้ก็เก็บตัวละครทุกสายนะครับที่เป็น5ดาวอย่างละ4ตัวก็คือถ้าได้ครบหมดก็จะได้ candy มาอีก10เลยนะครับผมได้แพ็คเขียวด้วยได้แก้ว500ด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มส่วนอันนี้ ร้านนี้ผมยังไม่เห็นที่มาของมันเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวคาดว่าต้องรออัปเดตหน่อยเพราะว่าอันนี้ยังเป็น60วันอยู่นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนึง ส่วนร้านค้า ที่ใช้แต้ม ไอ้ที่เราแลกตัวละครนะครับเฮ้ยมันมีนี่นะนี่ว่ะ4 5น่าจะแลกได้10ป่ะเดี๋ยวผมขอย่อยตัวละครมา ใส่ให้มันครบๆหน่อย เมื่อกี้เราแลกไปแล้ว5นะครับเดี๋ยวมาดูอีกผมว่าน่าจะใช้10นะ น่าจะให้เราแลกแค่10ก็คือถ้าแลกได้เกินนี้ก็น่าจะเกินไป1 2 3 4 5จัดไปอีก5ได้10จริงๆด้วยครับอันนี้ขอสัก2ชิ้นหน่อยเดี๋ยวจะไปรีให้ทุกคนดูว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับส่วนแต้มใบไม้นี้ก็โหน่าจะได้อีก10ไหมผมซื้อนะครับผม10อันเนี่ยเพราะว่าผมตั้งใจจะเอาบูเทพอีกแล้ว200แต้มแค่10ได้10อันก็คุ้มนะครับผมอันนี้ซื้อไว้นึงจะไป refresh 3อันส่วนกล่องนี้ 5,000 กล่องอาวุธเทพมันให้เลือกเลยนะเนี่ย มันเขียนว่า เลือก1อาวุธนะครับผมเลือก1อาวุธนะ ก็ ดีมากนะครับดูรับ damage บอลลง3แล้วก็ 3% HP นะครับเอาไว้ใส่ให้กับแครอทเบื้องต้นได้สำหรับคนที่ไม่มีอาวุธเทพนะเพราะว่า 5,000 แต้มใบไม้นี้ก็ถือว่าหาได้ง่ายอยู่สุ่มกล่องหาก็ได้นะครับแถมยังมีเนี่ย 5% HP 6 บล็อกหรือว่าจะเป็นโจมตีกับตีแม่นยำนะครับผมมี speed ด้วยแล้วก็ critical damage หรือว่าสายโจมตีนะครับผมก็ใส่เป็นดาบนี้ก็ได้นะเบื้องต้นนะครับผม 7% พลังโจมตีแล้วก็ 5% critical แต่ว่าถ้าเป็นโซโลผมแนะนำให้ใส่อาวุธชิ้นนี้ก่อนเลยจะได้เป็น 9% critical แล้วก็ 7% พลังโจมตี 15% true damage นะครับเพราะว่าใครที่ไม่มีดาบหนวดขาวนะ ไอเทมชิ้นนี้จะเหมาะกับโซโลที่สุดนะครับผมก็ไม่เลวร้ายนะครับสำหรับลูฟี่เหมือนกันนะครับผมก็ใส่เป็นอันนี้ได้โอกาสต้านแบบสถานะ 10% เลือด 3% พลังโจมตี 3% ก็ถ้าดาวเต็มก็จะบวกขึ้นไปอีกนะครับอันนี้มันให้เราเลือกเลยนะ ก็ดีมากๆนะครับผมแต่ว่าผมจะขอมาใส่ถังอย่างเดียวอะครับผมเป็นสายถัง 18ไปก่อนเลยหอ90 ถังนะครับกินมากล่อมๆของดีอันนี้ก็ร้านแก้วเบียร์ครับได้รับจากการสุ่มหรือว่าอะไรทั่วไปเนาะก็จะได้รับอันนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมครับใครที่อยากจะแลกก็แลกเป็นกล่อง10ดาวเพราะว่า10ดาวมันจะหายากนะครับแลก10ดาวให้หมดก่อนค่อยมาแลกเป็น6ดาวก็ได้ถ้าขาด6ดาวหรือแพ็คเขียวเพื่อตัวละครใหม่นะครับผมขาดไม่ได้เหมือนเดิมก็แต้ม arena เก็บไว้ให้เยอะถ้ามีใครมีเยอะแล้วก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับมีเยอะก็หมายถึงว่ามีพอสำหรับทำภารกิจของตัวละครต่างๆในระบบ33หรือเป็น arena ทั่วไปนะครับถ้ามีเยอะแล้วก็ค่อยมาแลกพวกนี้นะครับผมโอเคส่วนใบน้ำจับก็จะเป็นนี้1แถม1แถมถังแล้วก็แถมแก้วเบียร์200ไว้แลกของรางวัลด้วยนะครับ ไหนดูโหยบุ๊กก็มาแล้วครับ1แถม1 Lucky Point อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักทีนึง ส่วนตรงนี้นี่ไงมาแล้วครับผม One Piece Holiday ก็เป็นอันนี้ผมได้25แล้วเดี๋ยวผม unlock ให้ทุกคนดูเลย ว่ามันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยใช้70อ่ะครับทุกคน อันนี้5ดาวใช้20ปกติ ไอ้5ดาวสายพิเศษใช้40อาวุธเทพใช้แค่70อ่ะครับซึ่งเราสุ่มถัง150อ่ะเราได้มา16แล้วอันนี้ผมได้มา25นะครับแล้วก็เราจะได้จากตรงนี้อีก10ก็เป็น35เลยนะ เนี่ยได้อีก10ก็เป็น35แล้วนะครับผมโหเราสุ่มอีกเล็กน้อยก็ผมแนะนำว่าอาวุธเทพควรจะมีนะครับผมควรจะเอา1ชิ้น1อย่างเลยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแค่70ชิ้นเองนะครับผมได้โดยที่แบบไม่ต้องเติมเงินเลยทีมเราจะเก่งขึ้นมากนะครับใครที่แบบเน้นหนวดขาวหรือมันโก้อยู่ก็พยายามเอาดาบของเน้นโซโลดิโซโลกับมันโก้ก็พยายามเอาดาบหนวดขาวมาไว้ครอบครองก่อนนะครับจะได้แบบโหดสุดๆเลยนะก็จะแรงขึ้นมากนะครับส่วนเน้นพวกบุ๊กกับไอตัวของอุซบ นี่เลยแลกขวัญมาใส่ให้มันนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นใครที่เน้นแครอทต้องเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับสำหรับแครอท ไหนล่ะนี่ รับ damage เบาลงนะครับผมก็โห ผมว่ามองว่ามันดีมากเลยนะมันลดให้เราเหลือ70เองนะครับอันนี้ก็เติมสะสมก็คุ้มหมาหูได้วันละ500แก้วเบียร์เลยก็โอเคประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมหลักๆเลยเพชรก็สมควรใช้18,000นะครับผมอันนี้5กล่องที่ผมซื้อไว้เมื่อตอนต้น เปิดไปเลย นี่ไงผมบอกแล้วว่ามันจะไม่รอด100นะครับก็ไม่น่าจะสุ่มสักเท่าไหร่นะแต่ว่า ไอ้นั่นมันน่าเล่นนะครับไอ้ตัวของที่เอาไปแลก70อ่ะแม่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ70อ่ะครับไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่ก็เราสามารถหาได้โดยที่ไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับผมสุ่มไปเลยสุ่มเพื่อดองแพ็คเขียวยังไงก็คุ้มค่าครับผมลองบุ๊กอีกสักทีหนึ่งนี่เนี่ย เอ้ยไม่ออกเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะรอโดฟาผมจะเอาโดยการเป็นใช้แก้วเบียร์นี้ไปสุ่มแทนนะครับผมนี่ แก้วเบียร์สัก800ก็จะได้กลับมาอีก20นะครับผมก็จะซื้อไอ้นี้หมุนอีกก็จะได้กลับมาอีกโหอย่างคุ้มอะครับผมถือว่าดีมากๆเลยเนาะสำหรับกิจกรรมใหม่สรุปก็สมควรที่จะเล่นเอากิจกรรมใช้เพชรกิจกรรมใช้เพชร 18,000 นะครับเพราะว่าเราต้องมาซื้อที่หมุนอยู่แล้วนะครับผมนี่ซื้อที่หมุนพอซื้อที่หมุนปุ๊บเราก็มาหมุนแล้วก็จะได้อันนี้กลับไป10เลยนะครับผมเราหมุนถ้าหมุนครบ5รอบเราก็ได้50แล้วบวกกับเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับก็ได้ชัวร์ๆโดยที่ไม่ต้องสุ่มถังนะครับถังเราไม่ต้องสุ่มก็ได้อะถังนี้เราตัวละครใหม่เข้าเราค่อยสุ่มก็ได้นะครับเราเล่นพวก Lucky Spin และก็พวกเป็นแก้วเบียร์นะครับผมเพื่อที่จะให้มันได้ส่วนของอาวุธเทพนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงก็อย่าพลาดนะครับผมเพราะว่าจากกิจกรรมที่แล้วอ่ะน่าจะมีแก้วเบียร์แล้วก็มีเพชรกันไหลมาเยอะนะครับผมก็จะทำให้เราได้รับอาวุธเทพแบบง่ายๆเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้ผมน่าจะเปิด stream ประมาณทุ่ม2ทุ่มให้ทุกคนมารับชมกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในการช่วงของผม set stream ยังไม่เสร็จเลยก็ด้วยการติดเวลาทำงานหลักของผมด้วยนะครับผมบวกกับไมค์ที่ใช้อัดคลิปก่อนหน้านี้ก็เสียไปด้วยครับผมเอาง่ายๆว่ามันพังนั่นเองทำให้เสียงนั้นก็น่าจะแปลกๆไปหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับผมและก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ